สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ 7 บาป IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง LD Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ หรือว่าใครเป็นสาย ReID นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมทาง LD Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด 300 US ดอลลาร์นะครับ เผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ย สามารถดาวน์โหลด LD Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณ เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตที่เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมจากซีรีส์ Dragon Ball ที่มีชื่อว่า Energy Burst นั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเปิดวันแรกก็คือ 19 กรกฎาคมนะครับมีอยู่เซิร์ฟเดียวเลย แต่ว่าวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมครับตัวเกมเนี่ยเพิ่งอัปเดตเซิร์ฟ 2 เข้ามาแล้ว เพราะว่าวันที่ 20อ่ะนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมรอจนถึงประมาณ ตี 1:30นะก็คือเป็นวันที่ 21 แล้วอ่ะตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟ 2 ผมก็เลยไม่รู้ว่าเซิร์ฟ 2อ่ะเขาเปิดตอนเช้ากี่โมงเผื่อใครอยากเล่นเซิร์ฟ 2เนี่ยผมจะย้ายมาเล่นเซิร์ฟ 2นะเพราะว่าเซิร์ฟแรกอ่ะผมกะว่าลองเล่นแล้วก็ทดสอบกลายเป็นว่าเกมมันดี ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเติมเงินเนี่ยเซิร์ฟ 2 เล่นแบบชิวๆซึ่งไม่ได้เติมเอาเป็นเอาตายนะ เติมแค่พอให้ได้ตัวของบัตรรายเดือนก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับคิดว่าน่าจะเติมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดู tier list จากประเทศจีนนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง เป็นตัวที่เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าจะเก่งหรือไม่เก่งอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งตัวละครที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งอย่างเช่นจีเลนอย่างเงี้ยหรือว่าโบลี่อย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นว่ามันติด tier God เลยเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะตัวละครที่ผมคิดว่าเก่ง 2 ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าติดเป็นแค่ tier S อะไรประมาณนั้น นะครับหลักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันเนาะว่าตัวไหนอยู่ tier ไหนแล้วก็เราค่อยมาดูความสามารถอีกทีนึงแล้วกันว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันเก่งอะไรยังไงใช่ไหมเริ่มจากตัวละครระดับ God แล้วกันนะครับหรือว่า tier 0ก็ได้แต่ว่าผมเรียกว่า God แล้วกันรองลงมาคือ tier S นะครับ tier God เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวของจีเลนครับเป็น tier God นะครับแล้วก็ตัวของวิสครับตัวนี้นะ โบลี่ครับ โกคูซูเปอร์ไซย่า God นะครับ แล้วก็ นอกนั้นคือไม่มีแล้วใน patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 4 ตัวนี้นะ โกคูซูเปอร์ไซย่า God นะครับจีเลนใช่ไหมวิสแล้วก็โบลี่นะครับจะมีแค่ 4 ตัวนี้ นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวละครจาก ตัวแบบ patch ใหม่แล้วนะครับ จะเป็นพวก Black ไอตัว Black Goku อะไรอย่างนั้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของจอมันบูร่างผู้หญิงอ่ะที่มาจากซีรีส์ในเกมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นตัวนั้น แล้วก็คราวนี้เรามาดู tier S ครับ tier S เนี่ยจะมีตัวละคร ธาตุแสงมืดเกือบทั้งหมด แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวนะที่เป็นธาตุแบบธาตุธรรมดานะครับ ก็คือธาตุลม หลักๆเลยเนี่ยตัว tier S จะมีตัวของ นี่ครับ
素晴らしいショーの始まりだ。
ตัวของเบจิต้าซูเปอร์ไซย่า God นะครับ แล้วก็จะมีตัวของนี่
俺はターゲットを逃したことはない。
นี่ครับฮิโตะนะครับฮิโตะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ tier God นะตอนแรกแต่แบบอยู่ที่ได้แค่ tier S นะครับ แล้วก็มังกร 1 ดาว
白龍最強の俺が相手だ。
ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือมังกร 7 ดาวปะวะในการ์ตูนมันคือมังกร 7 ดาวปะหรือว่าเขาเรียกว่ามังกร 1 ดาวผมจำไม่ได้ไอตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ชอปโป้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับแชมป้านะครับ แล้วก็จะมีจอมันบูนะครับ ประมาณนี้ หลักๆเลยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับ หมายเลข 17 ล่างในอนาคตนะล่างโตนะครับ หลักๆตอนนี้คือจะมีประมาณนี้นะครับ นอกนั้นคือจะเป็น patch อื่น แล้วก็จะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เป็นธาตุลมนะหรือว่าธาตุไม้นั่นแหละตรงนี้นะครับ ก็คือตัวของเซล
俺が全てにパーフェクトのブーリ。
เซลเนี่ยเป็นตัวเดียวโดดๆเลยที่เป็นธาตุธรรมดานะครับ ดินน้ำลมไฟเนี่ยคือตัวนี้ตัวเดียวเลยที่ติด tier S อยู่ tier ระดับเดียวกันกับตัวละครธาตุแสงมืดนะครับนะครับ แสงมืดบางตัวยังอ่อนกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ หลักๆเลยตัวละครเนี่ยมันเป็นสายลดเกราะได้ครับ ลดเกราะได้ ดูดอัตราบล็อกอีกฝ่ายได้ เพิ่มสถานะบล็อกให้ตนเองได้ เมื่อบล็อกเนี่ยเราจะได้ตัวของต้านทานการควบคุม สามารถ stack ได้ 5 ชั้น และเมื่อตัวของอัตราการควบคุมเรา stack เต็ม 5 รอบใช่ไหม5 ขั้นนะครับ เราจะได้ตัวของต้านทานเนี่ยนะครับ สูงสุดก็คือประมาณนี้เลยนะฮะก็คือถ้าเรา stack ได้ครบ 3 รอบนะ เราก็จะได้ 18% ใช่ไหมนะแล้วก็ได้พลังโจมตีนะ30%แล้วก็จะได้โล่ barrier จาก damage ของตนเองนะครับ อยู่ที่ 60%มันติด cooldown 2 รอบด้วยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะสามารถโจมตีโจมตีแล้วมันก็สร้าง barrier สร้าง barrier สร้าง barrier ให้ตนเองได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ก็เลยติด tier S กับตัวอื่นนั่นเองนะครับเนาะแล้วคราวนี้นะอีกตัวหนึ่งที่เป็น tier A บวกแต่ว่า แบบ ติดโผแบบมันไม่น่ามาอยู่ tier นี้นะ แต่อย่างที่บอกส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้เก่งนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแสงมืดตัวเดียวที่ได้ tier A บวกนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็คราวนี้จะเป็นตัวละครธรรมดาแล้วนะครับ ตัวละครธรรมดาที่ติด tier A บวกเนี่ยโกคูร่างธรรมดานะครับ จะเป็นตัวละครที่แจกในวันที่ 2 ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เติมเงิน39 38 บาทปะนี่โกฮังวัยหนุ่ม อันนี้เก่งจริง อันนี้ตัวนี้คือเก่งจริงนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยนะครับ ลิงแดงครับ ลิงแดง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเก่งเหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ ก็คือตัวนี้ธาตุแสงมืดนะครับเคฟล่านะครับ นี่มาอยู่กับไอตัวนี้เลยนะ นี่ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเก่งอยู่นะ แต่อย่างที่บอกปัจจัยในการเล่นมันเยอะนะครับ แล้วก็ นี่ครับคูเซอร์นะครับพี่ของไอตัวฟิเซอร์นะ แล้วก็ จอมมันบูล่างเด็กครับ ตัวเนี้ยมันเป็นสายควบคุมที่เกิดใหม่ได้ อ่านดูดีๆเหมือนเป็นตัวรับเท้านะเหมือนเป็นแท้งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แจกฟรีช่วงต้นเกมเลยก็คือช้างแห่งอนาคต อันนี้เก่งจริงเหมือนกันนะครับ แล้วก็หมายเลข 17 นะครับ หมายเลข 17 ท็อปนะ ก็คือร่างเริ่มต้นเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมาเป็นตัวของนี่ครับจอมมารเบจิต้า อันนี้คือ tier A บวกนะ แล้วคราวนี้จะเป็น tier A ครับ tier A เนี่ยก็จะมีตัวละครแบบ tier A ก็จะมีเบจิต้า มีเบจิต้าร่างธรรมดานะครับ เบจิต้าร่างธรรมดา จอมมารบูอ้วนนะครับ จอมมารบูอ้วนเนาะแล้วก็ ตัวอะไรอีกเอ่ย นี่ครับโกคูร่างเด็กนะฮะร่าง GT นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ มังกรสี่ดาวนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโกฮังร่างอนาคตนะร่างแบบแขนขาดนะ แล้วก็จะมีฟิเซอร์อู้ฟิเซอร์รอบนี้ไม่ค่อยเก่งนะฟิเซอร์ติด tier A นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับชินนะครับ เป็นพระเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับซามัสนะครับ เป็นร่างอีกร่างหนึ่งนะของแบบร่างในอนาคตที่แบบไปขโมยร่างโกคูเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะครับ จาเนป้านะครับตัวนี้ แล้วก็นี่ มังกร6ดาวนะครับ มังกร6ดาวแล้วก็จะมี นี่ครับโกฮังร่าง2นะซุปเปอร์ไซย่า2นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นทรังร่างที่แบบเอามา combo กับร่างธรรมดาได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของน้องแมวนะ น้องแมวมีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้องแมว น้องแมวเนี่ยติด tier A นะ เป็นตัวละคร rank แบบ rank ต่ำมากคือ rank ฮีโร่เองนะ แต่ว่าติด tier A นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้การได้โอเค เพราะมันเป็นตัวละคร heal ไง นะครับ มันหายากนะเกมนี้ตัวละคร heal ได้ก็เลยติด tier A ซึ่งผมคิดว่าควรปั้นนะตัวนี้นะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวละครที่ เหมือนจะควรมีติดทีมไว้ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเก่งมากๆรองจากธาตุแสงมืดเหมือนกัน ซึ่งตัวละครที่สามารถชุบชีวิตได้เนี่ยแสงมืดเนี่ยจะมีตัวเดียวก็คือตัวนี้
それでは修行を始めるとしましょう。
ซึ่งโอกาสคือ 50% เมื่อเพื่อนตายปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาส 50% ที่จะชุบชีวิตเขาขึ้นมาใช่ไหมแล้วปัญหาคือตัวละครที่เหมือนจะเก่งกว่าตัวนี้นะในการชุบชีวิตอย่างเดียวนะอันนี้มันติด tier God อยู่แล้วใช่ไหมมันเก่งสุดอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีทั้ง heal มีทั้ง buff damage เพื่อนมีทั้งชุบชีวิตมันแม่งโกงอ่ะง่ายๆนะครับนะเอาเป็นว่ามันคือออราวแล้ว แต่ตัวละครที่ชุบชีวิตแน่นอนเลยคือคอมโบหมายเลข 18 นะครับและก็คุรุลิน ซึ่งเราจะไปปวดหัวกัน
修行の成果を見せてやる。
ก็ตอนที่เราไปเล่นด่านนี้ครับ ด่านหอคอยเนี่ยนะหอคอย100ชั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังๆเนี่ยไปเจอคุรุลินกับตัวแบบไอ้หมายเลข18นี่ตีกาหน้าผากนะครับตีตายแล้วแม่งชุบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรมีติดทีมไว้นะครับก็คือเป็นตัวของหมายเลข18นะครับ แล้วก็คุรุลินนะครับคุรุลินเนี่ยถ้ามีหมายเลข 18 เนี่ย passive สุดท้ายของเขาเนี่ยตอนเลเวล100เนี่ย
修行の成果を見せてやる。
ถ้าเรามีหมายเลข18เนาะก็คือเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายก็คือไม่ว่าจะเป็นอีกฝ่ายหรือว่าเราเนี่ยตายปุ๊บมันก็จะชุบขึ้นมา แต่ว่ามันจะเอาเลือดของพันธมิตรที่มีชีวิตอยู่ 20% เนี่ยไปแปรเปลี่ยนเป็นเพื่อนที่ชุบชีวิต เป็นพลังชีวิต 10% แล้วก็ได้พลังนะครับหรือว่าเกรด ulti มาเลย 50% นะถือว่าเอาเรื่องนะครับ และก็ตายปุ๊บเนี่ยมันได้พลังโจมตี buff ทั้งทีมด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ควร ค่าแก่การเล่นเนาะนอกนั้นเนี่ยเราก็ไม่พูดละกันพวก tier B tier C อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเอาแค่ tier God tier S tier A บวกแล้วก็ tier A พอใช่ไหมส่วนตัวคิดว่าแนะนำทำแค่ตัว A บวกไปก่อนเพราะว่า tier S เนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวที่แบบเราน่าจะหาได้ นอกนั้นแม่งเป็นแสงมืดไปแล้วนะครับ ซึ่งแสงมืดเนี่ยแบบบอกได้เลยว่าเติมประมาณ10,000 20,000นะถึงทำดาวได้ค่อนข้างโอเคเอาไปใช้งานได้ เพราะฉะนั้นถ้าสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยอ่ะผมว่าเล่นแบบนี่แหละนะครับธาตุไม้สายฟ้าน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไฟอ่ะ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ความเก่งไอ้พวกแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาอ่านเองแล้วกันเนาะแต่ว่าตัวละครที่แบบ ผมเชียร์แล้วกันนะตัวละครที่ผมเชียร์เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะเป็นเซลล์ใช่ไหมเซลล์เนี่ยนะครับมันจะเป็นการโจมตีสร้าง damage 215%ใส่ศัตรูแนวหน้านะครับแล้วก็ ทำลายพลังป้องกันอีกฝ่ายก็คือติด debuff ก็คือลดพลังป้องกัน 20% สามารถทับซ้อนได้ 5 ชั้น ถ้าเราอัปเกรดมาเป็นเลเวล2เนี่ยจะติดยั่วยุด้วย แล้วก็เกมประเภทนี้ครับต้องบอกก่อนว่าแนวหน้าเนี่ยแนวหลังเนี่ยมันจะมีการจัดประมาณนี้สมมุติ แนวหน้าครับ สังเกตผมสามารถเอาตัวละครแนวหน้าเนี่ยมาไว้ตัวข้างหน้าได้ อีก 2 ตัว 3 ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายมีแนวหน้า 2 ตัว ผมสามารถใช้เซลล์ตีปึ่งเนี่ยโดน 2 ตัวนะ โดน 2 ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติแนวหน้าตาย แล้วสมมติแนวหลังแนวกลางก็ตาย เหลือแค่ไอแนวหลังเนี่ยเซลล์ก็จะตี 3 ตัว เพราะฉะนั้นแนวหน้าที่หมายถึงคือตีแนวหน้าทั้งหมดนะครับ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนวหน้ามี 3 ตัวมันก็จะตี 3 ตัวนะครับ แถวหน้าแถวหลังตายเหลือแค่แถวหลังมันก็จะตี 3 ตัวอยู่ดีเข้าใจไหมแต่ถ้าแถวกลางมีตัวเดียวมันก็จะตีตัวเดียว หรือว่าช้างอย่างเงี้ยช้างเนี่ยจะตีตัวที่แบบอยู่แผงถ้าจะไม่ผิดมันแผงกลางหรือแผงหลังก่อนนี่แหละนะครับแต่ว่าติดเลือดไหลด้วยหลักๆ mechanic มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างโอเคนะครับโกงแล้วกันนะแล้วก็ passive เนี่ยนะครับเป็นการโจมตีทั่วไปเนาะสร้าง damage 86%กับศัตรูแนวหน้าเนาะแล้วก็ขโมยอัตราบล็อกอีกฝ่ายมาด้วยถ้าเป็นระดับ2เนี่ยขโมยอัตราบล็อก 20% ถ้าโจมตี 2 ตัวก็ดูด 2 ตัวนะ แล้วก็ passive ครับก็คือเพิ่มอัตราบล็อก 20%นะครับมีโอกาส 50%ได้รับรอยสายฟ้านะครับก็คือได้ต้านการควบคุม 6% อัพเต็มก็ต้านการควบคุม 30% passive สุดท้ายเนี่ยนะครับเลเวล100เนี่ยก็คือเมื่อได้รับรอยสายฟ้าเนี่ยเต็มนะเต็มเลยก็คือต้องได้ 5 ชั้นเลยเนี่ยเราจะ เข้าสู่สถานะ รูปร่างสมบูรณ์ 3 รอบก็คือได้ 3 turn นะประมาณนี้จะได้ตัวของการควบคุมเนี่ย 30% เนาะแล้วก็พลังโจมตี 30%แล้วก็สร้าง barrier จากพลังโจมตี 60%เป็นเวลา 2 รอบนะครับแล้วก็จะ reset ทุกๆ 3 รอบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันยืนได้เรื่อยๆอ่ะถ้าตราบใดที่มันไม่ตายมันก็จะเก่งมากๆนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะทรังครับ
勝負というものは
แจกฟรีที่
一気に決着をつけるものだ。
ผมบอกได้เลยว่าแม่งเกมเนี้ยตัวแจกฟรีแบกโคตรโกง ปกติเราจะเห็นตัวแจกฟรีกากๆทำให้เราผ่านด่านไปได้ไกลไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าทรังอ่ะ ผมเล่นแบบไม่เติมอ่ะ จนแบบเลเวล29ปุ๊บตันเนี่ยมันต้องแบบเลเวล29ถึงไปด่านต่อไปได้ มันก็ยังฟันทุกตัวตายอยู่ดีนะ ฟันทุกตัวชับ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 แบบมันสามารถไปได้ไกลเรื่อยๆเลยเพราะตัวมันเก่งมาก ultimate เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ใส่เป้าหมายเดี่ยว 311%กับศัตรูที่พลังชีวิตเนี่ยนะครับต่ำสุด และเมื่อสังหารได้เนี่ยจะทำการโจมตี เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ damage 160 damage ใส่ศัตรูที่พลังชีวิตต่ำสุด ซึ่งสามารถสังหารได้เรื่อยฆ่าตัวแรกตายฆ่าตัว 2 ตาย ตัว 3 ตาย ตัว 4 ตาย ตัว 5 ตาย ตัว 6 ตาย มันฆ่าได้ทั้งเกมเลยนะครับ แล้ว damage ค่อนข้างแรง และถ้าเราอัพมาเรื่อยๆเนี่ยบอกได้เลยว่า อัตราคีเพิ่มขึ้นนี่คือซอยเละอะนะครับ และ passive อันนี้คือสร้าง damage ทั่วไปนะครับ 65% ต่อศัตรูแถว 1 นะครับ แสดงว่ามันจะ ยืนอยู่ตำแหน่งเดียวกัน อ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับ การโจมตีของทรังเนี่ย มันจะไม่ใช่โจมตีแนวหน้า ไม่ใช่โจมตีแนวหลัง แต่จะเป็นการโจมตีแนวหนึ่งแนวหนึ่งในที่นี้เนี่ยคือจะนับจากจำนวนของศัตรูที่เยอะที่สุดแนวกลางเยอะสุดมันก็ฟันแนวกลาง แนวหลังเยอะสุดมันก็ฟันแนวหลัง แล้วมันติดสถานะเลือดออกด้วยสร้าง damage 40%นาน 2 รอบดีมากครับ ฟันทีเดียวก็เกือบตายทั้งทีมแล้วนะแล้วก็ skill passive เนี่ยคือเมื่อสังหารได้จะเพิ่มอัตรา critical 8%ให้ตนเอง สามารถทับซ้อนได้ 5 ขั้นนะครับ ถ้าเอามาคู่กับทรังที่เป็นร่างเหมือนกับไอตัวสีม่วงๆอ่ะนะครับทรังฆ่าได้แล้วก็ไอ้ทรังอนาคตฆ่าได้ มันก็จะแบ่งอัตราคีให้ทั้ง 2 ตัวนั่นเองนะ ถ้าอยากเอามาเล่นด้วยกันนะ ก็เป็น tier A ใช่ไหมนะแล้วก็ passive ก็คือเมื่อสร้าง critical ฟื้นฟู HP ของพลังโจมตี 60%นะครับให้กับฝ่ายพันธมิตรที่มีอัตราพลังชีวิตต่ำสุด เพราะฉะนั้นเอาเป็น sup ก็ได้ตึงๆนะครับ บอกเลยว่า holy shit นะครับนะ แล้วคราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดีก็คือโกคูตัวนี้แจกฟรีวันที่ 2 จากการ login 7 วัน ถ้าจำไม่ผิดนะ 7 วันปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ 8 วันครับ login 8 วัน login 8 วันจะได้โกคูร่างธรรมดาใช่ไหม แล้วก็ login 2 วันผู้ผิด login 2 วันได้โกคูร่างธรรมดา login 8 วันได้ซูเปอร์ไซย่า God นะครับ ซึ่งเป็น tier God เลยของจริงนะครับ ตัวโกคูเนี่ยนะครับ โกคูเนี่ยนะครับ การโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมสร้าง damage 450%แต่จะสร้าง damage เนี่ยใส่ศัตรูทั้งหมดเนี่ยกระจาย damage กันนะ 450%นี้จะกระจายให้ศัตรูทุกตัว ถ้ามี 6 ตัวก็แบ่งคนละประมาณ 80% 70%อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคล้ายๆกับถังห้าวในถังซาน 3D เลย ที่สร้าง damage แบ่งแบบดอกละเป็น1,000%น่ะแต่แบบมันกระจาย damage กัน แต่ศัตรู 1 ตัวเนี่ยจะโดน damage ไม่เกิน 400%แสดงว่าถ้าเหลือ 1 ตัวเนี่ยเราก็สามารถซัด skill ตู้มสร้าง damage 400%ได้เลยนะครับพร้อมกับล้าง buff อีกฝ่าย ล้าง buff เลย 1 ชั้นนะ แล้วก็ passive การโจมตีธรรมดานะครับ จะเปลี่ยนการโจมตีธรรมดาเนี่ย เป็นการโจมตี 4 ครั้งสร้าง damage ครั้งละ 32%กับศัตรูแนวหน้า เพราะฉะนั้นมันก็จะโดน damage อยู่ที่ประมาณ 100 120 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม128%ประมาณนี้นะ ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยก็จะเพิ่มความแม่นยำของ skill เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ skill passive อีกอันหนึ่งเนี่ยเมื่อฮีโร่ฝ่ายมิตรเคลื่อนที่นะครับตนเองจะได้รับลมปราณ1ชั้นนะครับหากฝ่ายมิตรเนี่ยมีมิสเตอร์ซาตานในทีมมีโอกาส 20%ที่จะได้อีกชั้นหนึ่งนะไอตัวลมปราณเนี่ยก็คือต้านทานการควบคุมเนี่ยนะ3%นะครับ damage กระสุนลมปราณแรงขึ้น 10%และคลื่นกระสุนลมปราณนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเรามีมิสเตอร์ซาตานเนี่ย skill นี้ก็จะบวกจากตอนแรกเพื่อนเคลื่อนที่ 1 ชั้น ลมปราณก็จะได้แค่ 1 ใช่ไหมคราวนี้มีโอกาสที่จะได้ 2 ชั้นใช่ไหม และมันเหมือนกับทับซ้อนได้เรื่อยๆ แต่ว่าการใช้ skill เนี่ยหรือว่าการตีธรรมดาเนี่ยมันก็ลมปราณก็จะหายไปนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ย stack ได้เพื่อนมี 5 คนใช่ไหม1 2 3 4 5 แสดงว่า skill นี้แรงขึ้น 50% skill นี้ก็จะแรงขึ้น 50% เป็นตัวละครที่โกงนะ โกงเลยครับ บอกเลยว่าโกงนะครับแล้วก็ passive สุดท้ายเนี่ย หากพันธมิตรตายเนี่ยจะแปลงเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าก็คือลบการควบคุมทั้งหมดนะครับ3รอบนะก็คือเป็นซูเปอร์ไซย่า3รอบ ถ้ามีคุรุลินเนี่ยหรือว่าคุรุลินตายเนี่ยก็จะยื้อเวลาของซูเปอร์ไซย่าอีก1รอบนะ mechanic ของเนื้อเรื่องมันเลยนะครับแล้วก็ เราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 30% อัตราคีเพิ่มขึ้นมา 30% แล้วก็ speed เพิ่มขึ้นมา 30 หน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนตายเก่ง และถ้าคุรุลินตายเนี่ยเก่งกว่าเดิมนะง่ายๆนะครับประมาณนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับดีเลยแหละ แล้วก็ตัวที่อยู่ใน tier A บวกเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันเป็นสายชุบชีวิตนะครับ หลักๆเนี่ยผมมองว่าตัวของทรังแจกฟรีนะครับ ตัวของโกคูแจกฟรี ตัวของตัว
戦いたくないんだ。
โกฮังเนี่ยเติมเงิน 38 บาทใช่ไหมแล้วก็ตัวละครของฟรีเซอร์เนี่ย
殺したくないんだよ。
これが全てに
ผมออก 3 ตัวเหมือนฟรีเซอร์มันเกลือเปล่าวะ ไอเหมือนเซล
これが全てにパーフェクトのボディ。
sorry เซลไม่ใช่ฟรีเซอร์เหมือนเซลอ่ะมันเกลือมากอ่ะเป็นตัวละครที่ออกง่ายมากนะผมออก
これが全てに、
3 ตัว ผมว่า 4 ตัวเนี้ยน่าเล่น
これが。
หลักๆเลยคือ 4 ตัวนี้น่าเล่นนะครับ แล้วก็จะมี หมายเลข 18 นี่แหละนะครับ แล้วก็คุริลินเนี่ยน่าจับเอามาเล่น แล้วก็ตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเก่งก็คือตัวนี้ คารินเนี่ยติด tier A นะค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร healer เนาะนอกนั้นเนี่ยก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะสุ่มตัวละครได้เพราะมันขึ้นอยู่กับดวงอันนี้บอกตามตรงเลยขึ้นอยู่กับดวงนะครับหรือว่าเพื่อนๆอวยตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะลิงทองเนี่ยผมอยากเล่นเหมือนกันนะลิงทองอย่างเงี้ยเท่นะครับ นะใครได้มาน่าเล่นเหมือนกัน มันมีแพ้ทางชนะทางด้วยก็มาดูเอาแล้วกันหลักๆ คือจะประมาณนี้ส่วนตัวผมอวยประมาณ 4 ตัวนี้ 5 ตัวนี้นั่นเองครับ นอกนั้นเพื่อนๆก็ลองไปอ่าน skill แล้วก็ลองมาพิจารณาดูส่วนตัวเนี่ยผมลืมอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ลืมตัวพระเอกไปได้นะครับ ก็คือโกฮังร่างวัยรุ่น
戦いたくないんだ。
ตอนปล่อย skill เนี่ยมี stand พ่อออกมาจากข้างหลังด้วยอย่างเท่นะครับ
殺したくないんだよ。
ตัวเนี้ย ผมว่าโกงแบบ โกงอ่ะนะ skill ของเขาเนี่ยเป็นการสร้าง damage 90%ให้กับศัตรูทั้งหมดมีโอกาส 40% นะครับ ต่อเป้าหมายที่สร้าง damage สะสมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราจะสร้าง damage สะสมกับศัตรู1ตัวเนี่ยแรงสุดใช่ไหมมันมีโอกาส 45% ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยมึนงง พูดง่ายๆคือเป็น skill CC ได้ด้วย และถ้าฝ่ายเรามีโกคูเนี่ย skill อัตรา critical เนี่ย 20% เลย คือแม่งแค่มีโกคูมึงเก่งขึ้นเลยเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็น skill โจมตีทั้งทีมมีโอกาส 45% stun ด้วย แต่ว่ากับศัตรูที่เราสร้าง damage ได้สูงสุดนะ นะครับ passive เนี่ยเป็นการโจมตี 3 ครั้งแบบสุ่มนะครั้งละ 65% ก็สร้าง damage อยู่ที่ประมาณ 190% นะครับ 95% โดยประมาณ ถ้ามีตัวเดียวก็ตีตัวเดียวเลยปั๊บปั๊บปั๊บ3ครั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าอัพเป็นระดับ2เนี่ยก็ ทำให้ตนเองเนี่ย มี buff ก็คือจะเพิ่มสมมติเรามี buff 1ชั้น เราจะเพิ่มอัตรา cri ให้ตัวเอง 5%ด้วย ยิ่งมี buff ไอ้นี่ก็ยิ่งติด cri เยอะประมาณนั้น แล้วก็ passive อันหนึ่งคือทุกครั้งที่เราเสีย HP 35% เราจะได้โล่ 65% จากพลังโจมตีของเรานาน 2 รอบ เพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย โดน damage ปุ๊บสร้างโล่โดน damage ปุ๊บสร้างโล่โดน damage ปุ๊บสร้างโล่สร้างโล่ได้ 3 ครั้งอ่ะมันเก่งพอๆกับโบลี่เลยนะ แต่ว่าโบลี่อ่ะ tier God ใช่ไหมโบลี่เริ่มต้นมาเนี่ยมันจะสร้างโล่ barrier จากพลังชีวิตของตนเอง 50% เนี่ยแปลเป็นโล่ใช่ไหม120%อะไรประมาณนี้ได้โล่เหมือนกันแต่ไอโกฮังแม่งสร้างโล่ได้ 3 รอบอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเก่ง
戦いたくないんだ。
แล้วก็จะมีตัวของถ้าเราอัพเป็นเลเวล3นะเราจะได้ลด
殺したくないんだよ。
damage ด้วยนะครับ 10%ทับซ้อนได้ 5 ชั้น เป็นไง ถ้าเรามีตัว heal เนี่ยมันก็จะลด 35% ก็จะสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าไม่มีตัว heal เนี่ยมันสร้างโล่ได้ 3 รอบ แต่ถ้ามีตัว heal เนี่ยก็จะสร้างโล่ได้สูงสุด 5 ชั้นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ passive สุดท้ายเนี่ยถ้าเพื่อนตายบวกอัตรา critical ตัวเอง 10%ทับซ้อนได้สูงสุด 5 ชั้นนะครับง่ายๆเลยและไม่สามารถลบล้างได้ด้วย และถ้าเป็นเลเวล2ฟื้นฟู skill ulti นะครับ30 แต้ม เลเวลสุดท้ายฟื้นฟูเกรด ulti 50 แต้มเกรด100 แต้มก็ใช้ skill ต่อ เพราะฉะนั้น คือเป็นตัวที่ปั้นตัวเดียวนะ แล้วเอาเพื่อนอีก 5 คนไปตายอ่ะมึงเก่งเลยง่ายๆปั้นตัวเดียวแล้วเอาตัวนี้เป็นตัวแบกแล้วเล่นแบบเกม3ก๊กอ่ะมันจะมีบางตัวที่แบบเพื่อนตายแล้วเก่งเพื่อนตายแล้วเก่งเขาจะเล่นตัวนี้เป็นตัวแบกแล้วเพื่อนกากๆให้ตายให้ตายให้ตายแล้วตัวหานี่แบบต่อยต่อยต่อย skill ต่อย skill ต่อย skill ต่อยตัวเดียวไปเลย เป็นตัวแบกที่ผมมองว่า มันเป็นตัว rank S ได้เลยนะในความคิดผมอ่ะ เพราะว่ามันสร้าง barrier ให้ตัวเองได้ใช่ไหมเพื่อนตายติด cri เก่งขึ้นอีกใช่ไหม skill นี้ก็สร้าง barrier ได้อีก skill นี้อ่ะก็ถ้ามีโกคูก็อัตรา cri เพิ่มขึ้นมาเลย 20% แถมมัน stun ได้ด้วยนะครับแล้วก็การโจมตีแบบสุ่ม 3 ครั้งอะไรประมาณนี้ค่อนข้างโอเคหลักๆเนี่ยผมจะเชียร์เป็นตัวที่แบบ เนี่ยโกฮังร่างเด็กนะ ตัวนี้ ตัวของช้างร่างอนาคตโกคูใช่ไหมมาวันที่2นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเซลล์นะครับประมาณนี้ผมเชียร์ให้4ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่น่าปั้นที่สุดแล้วนั่นเองนะแล้วก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แต่ว่าถ้าใครโชคดีได้ธาตุแสงมืดเนี่ยก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ